สวัสดีครับ นี่คือ หน้าในของหนังสือพิมพ์มวยสยามฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ครับ หน้า สิบเจ็ด ครับ หลังจากที่ศรีสะเกษเดินทางมาถึงประเทศไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็กลับไปที่บ้าน ซึ่งผมเป็นแฟนประจำรับหนังสือพิมพ์มวยสยามครับ ก็อยากให้ชมภาพหน้าในนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ไม่เห็นในสื่อ สิ่งพิมพ์อื่นๆ ก็คือ หลังจากที่เมื่อวานศรีสะเกษกลับมาแล้วเนี่ยนะครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิทาง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ประกาศว่าเขาเป็น brand ambassador ของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่ ห้า ครับ ต่อ ต่อจากตูน Bodyslam ไผ่พงศธรไม้พิรมพร นะครับ อ่า ก็ยิ่งใหญ่มากครับ ก็อยากให้ชมภาพ บรรยากาศตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ เขาบอกงี้ครับ เขาบอกว่า หลังที่จากที่เจ้าแหลมศรีสะเกษเนี่ยนะครับ ช็อกโลกนะฮะ ปราบโรมันกอนซาเลส นักชื่อนักชกที่ว่าเก่งที่สุดในโลกปอนด์ต่อปอนด์กระชากเข็มขัดรุ่น ฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี กับอย่างยิ่งใหญ่ รุ่งขึ้นเจ้าแหลมงานเข้าครับ ก็มีอีเวนต์ทันทีเลย ก็คือมีการถ่ายแบบโฆษณาให้เครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับ ยี่ห้อหนึ่งที่เซ็นทรัลพาร์ค นี่ฮะเซ็นทรัลพาร์ค ทางกรุงนิวยอร์กบริเวณด้านหน้า และบริเวณด้านหน้าของเมดิสันสแควร์การ์เด้นนี่ครับ นี่ฮะ ภาพนี้เลยนะฮะ ก็คือเมดิสันสแควร์การ์เด้นคือสังเวียน ที่ใช้ในการชกนะครับ นี่ฮะ โอ้โห เท่มาก ยิ่งใหญ่มาก หน้าตาไม่ได้บอบช้ำเยอะเลยนะ แต่ก็จะมีคิ้วขวา ซึ่งถือว่า เมดิสันสแควร์การ์เด้นก็เป็นเมกะแห่งมวยโลกครับ ท่ามกลางอากาศหนาวถูกปกคลุมด้วยหิมะโพลน เป็นที่ถูกใจศรีสะเกษอย่างมาก เพราะเจ้าตัวใฝ่ฝันว่าอยากจะสัมผัสหิมะสักครั้งในชีวิตนี่ครับ โอ้โห เมื่อวานที่ ศรีสะเกษมาถึงสุวรรณภูมินะครับ โอ้โห คนไปรอรับเยอะมาก ที่ผมบันทึกไว้ก็คือภาพ วันพุธที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ก็ตื่นมายามเช้าแล้วก็บันทึกไว้เลยนี่ครับเมดิสันสแควร์การ์เด้น เซ็นทรัลพาร์ค ยิ่งใหญ่มากนะครับ เป็น brand ambassador คนที่ห้านะครับ และนี่ครับโค้ชป๊อปครับ โชคชัยวิสิทธิ์วุฒินันท์กลายเป็น แชมป์โลก อ่า กลายเป็นโค้ชว่าที่โค้ช อันดับหนึ่งของโลกนะครับ เทียบทางเทียบชั้นกับเฟรดดี้โรชและ แองเจโลดันดีนะครับ นี่ฮะถือเป้าเองนะครับ สอนเองลงมือเองนะครับ เป็นลูกชายของเสี่ยหุยนะครับ สุชาติ วิสิทธิ์วุฒินันท์จริงๆแล้วเสี่ยป๊อปนี่เป็นลูกเศรษฐีนะครับ แต่ว่าชอบมวย ต่อยกับสมรักคำสิงห์สามครั้งครับ ในแบบมวยสากลสมัครเล่น นี่ก็คือภาพก่อนศรีสะเกษกลับนะครับ ก็คือที่ จอห์นเอฟเคนเนดีนะครับ บินกลับด้วย อีวาแอร์ครับ เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ของ มวยสากลโลกและประวัติศาสตร์ของประเทศไทยด้วยครับ ก็ต้องขอบคุณ ทีมงานนครหลวงโปรโมชั่นขอบคุณศรีสะเกษที่ทำชื่อเสียงให้กับ ประเทศไทยฮะศรีสะเกษ bye bye นิวยอร์กแบบประทับใจ ไม่รู้ลืมครับ ถ้าผมเป็นศรีสะเกษผมก็คงภูมิใจในตัวเองมากนะครับโอ้โหกว่าจะได้มาอย่างนี้บากบั่นฮะ ก็ขอบคุณมวยสยามครับมาดูหน้าปกกันสักนิดนึงนะครับ มวยสยามฉบับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกศูนย์ ศรีสะเกษสนั่นโลก เค ทู โปรโมชั่นครับเข้าสังกัดถึงไทยวันนี้ นี่หน้าปกครับ ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลกซูเปอร์ฟลายเวทพร้อมเสี่ยหุยทีมงานเตรียมออกเดินทางจากนิวยอร์กกลับสู่เมืองไทยถึงสนามสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แฟนมวย อยู่ใกล้ไปรับได้ครับ นี่ก็คือ พงศิริ เพชรปตอครับโอ้โหอาทิตย์สู้ขาดใจเลยนี่ก็คือนักสู้นะครับ เย็บไปยี่สิบห้าเข็ม ครับก็ขอชื่นชมนักมวยทุกคนด้วยนะครับไม่ใช่ศรีสะเกษ เพียงคนเดียวแต่ว่านี่คือเคสระดับโลกครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ